สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ประมาณ สาม นาทีหน่อยๆนะคะ ป้าโมนาก็เป็นช่วงเวลาที่เรารอนับเวลาถอยหลังนะคะ อีก สิบ นาทีนับเวลาถอยหลังที่จะดื่มแชมเปญกันนะคะเนาะ ที่นี่ คนอื่นเขาก็จะธรรมดานะคะ แต่ป้าโมนาก็ มีดนตรีในหัวใจนิดนึงนะคะ เนาะก็ยืนเต้นไปนะคะป้าโมนายืนเต้นไปจ้า รอจ้ะ รอเพื่อนเปิดแชมเปญ แชมเปญก็ต้องเปิดตอน ยี่สิบสี่ เป๊ะด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ เป๊ะแล้วก็เทเนาะ เทแชมเปญใส่แก้วนะคะเนาะ นี่ก็มากินบ้านเพื่อนนะคะเนาะ ก็เตรียมตัวนับถอยหลังกันเลยค่ะทุกคน อาหารการกินบ้านนี้พร้อมนะคะ มากินตั้งแต่บ่ายสามโมง สามโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ เกือบจะ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เวลาประเทศไทยจะเร็วกว่าที่นี่ หก ชั่วโมงนะคะ เราจะเดินตามหลังประเทศไทยนะคะ ก็คือกินทีหลัง กิน กินทีหลัง ประเทศไทยไป หก ชั่วโมงนะคะ ประเทศไทยคือถึงปีใหม่ก่อน โซนยุโรปบ้านป้าโมนาอยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ โซนยุโรปก็จะห่างจากประเทศไทย หก ชั่วโมงนะคะ ประเทศเรา เที่ยงคืนประเทศไทยก็คือ หกโมงเช้า อ้าว แชมเปญเปิดแล้วจ้า เทใส่แก้วเลยจ้า เพื่อนก็เปิดแชมเปญเรียบร้อยแล้วก็เทใส่แก้วนะคะ ทุกคนก็ ตั้งท่าตั้งโทรศัพท์ตั้งมือถือกันใหญ่เลยนะคะ ก็ มีมาเป็นคู่ๆกันนะคะ เป็นแฟนกันสามีภรรยามากินด้วยกันนะคะ สาวไทยเจอกันในต่างแดนนะคะ ก็รวมตัวกันกิน ก็มี หลายที่หลายทางที่เขากินกันนะเนาะ สนุกสนานกันไปนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีหน้าเป็นปีทองนะคะเนาะ คิดดีทำดี หวังอยากได้อะไรก็ทำให้ถึงสิ่งที่หวังนะคะ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะเนาะ จะสำเร็จได้ก็ด้วยตัวเรานะคะ ขอให้ทุกท่านทำให้สำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ต้องการหรือปรารถนาเนาะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นใช้ได้นะคะ ส่วนทางป้าโมนาก็นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำคลิปวิดีโอลงชีวิตตัวเอง แล้วก็วิถีชีวิตของตัวเอง การทำมาหากินของตัวเอง ความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ ก็ธรรมดาธรรมดานะคะ ก็ยังต้องทำมาหากินและทำงานเลี้ยงตัวเองอยู่เหมือนเคยนะคะ ถึงจะมีสามีฝรั่งก็เนาะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ